การหาค่าคงที่จากกราฟพาราโบลา ทำอย่างไรมาดูกันนะครับ อ่ะตัวนี้จะเป็นกราฟพาราโบลานะครับก็คือ f(x) เท่ากับ 2x กำลัง2บวก ax บวก b นะฮะเป็นพาราโบลาแบบหงายซะด้วยนะครับสิ่งที่เขาให้มาคือให้ค่าคงที่ ab มาเป็นจำนวนจริงใดๆแล้วบอกจุดต่ำสุดมานะก็คือ 1 1 x เป็น 1 y เป็น 1 นะครับ แล้วเราจะหาค่า ab แล้วมาบวกกันได้ยังไงเริ่มต้นจากแทนค่าเป็น y ก่อนนะฮะเท่ากับ 2x กำลัง2บวกกับ ax แล้วก็มาบวกกับ b สูตรในการหาจุดต่ำสุดนะครับก็คือหาค่า x ก่อนนะครับก็คือใช้สูตรอะไรลบ b ส่วน 2a นะครับ โดยที่ว่าx ของเราเป็นเลข1นะฮะข้อนี้เพราะว่ามันมีจุดยอดอยู่ที่1 1นะครับแล้วก็ลบ b b คือสัมประสิทธิ์นะฮะสัมประสิทธิ์หน้า x ก็คือ a ครับ แล้วก็หารด้วย 2a นะฮะ a ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง2ก็คือ2นะฮะอันนี้2 2เป็น4นะครับเป็น4คูณไขว้มาก็ได้4เอาลบ1ย้ายมาหารก็เป็นลบ4นะครับนี่ได้ a มาแล้วนะครับ ต่อมาหา b นะครับโดยการแทนค่านะแทนค่า x เป็น1แทนค่า y เป็นเลข1ไปนะครับแทนค่า y เป็นเลข1นะครับแทนค่า x เป็นเลข1นะครับบวกกับ a a คือลบ4นะครับคูณกับเลข1ไปนะครับแล้วก็บวกกับ b หา b ออกมาครับอันนี้1กำลัง2ได้1นะครับได้2 1อันนี้ก็ลบ4คูณ1ได้ลบ4นะครับบวกกับอะไรครับ b งั้น b มีค่าเท่าไหร่อันนี้ฝั่งนี้เป็นอะไรครับลบ2ลบ2ย้ายข้ามมาบวกก็กลายเป็นอะไรครับ3จงหา a กับ b มาบวกกัน a เป็นลบ4 b เป็นเลขอะไร3คำตอบคืออะไรลบ1ไป